เมื่อชีวิตของคุณหมดแรงจงอ่านดุอาบทนี้ครับซึ่งเป็นดุอาอันทรงพลังมากๆย้อนกลับไปเรื่องราวของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ตอนที่อัลลอฮ์ได้ตรัสในอัลกุรอานว่าวะอิลามัรยานะอะคอฮุมชุอัยบะ ตอนที่ท่านนบีตอนที่นบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ได้หนีจาก ฟาโรห์นะครับจากการที่ฟาโรห์ได้ประกาศตามล่านบีมูซาที่ท่านนบีมูซาได้ทำให้คนคนหนึ่งเสียชีวิตเนี่ยแล้วก็ออกจาก แผ่นดินอียิปต์ไปสู่แผ่นดินมัดยันนะครับก็คือบางสายงานว่ามุ่งหน้าไปสู่ประเทศจอร์แดนนะครับ ท่ามกลางที่นบีมูซา เอาตัวเองออกจาก แผ่นดินอียิปต์เนี่ยมูซาก็เดินทางไปถึงมัดยัน แล้วมูซาก็ได้ไปเจอหญิงสาวสองท่านนะครับเดินมาพร้อมกับฝูงแกะ แล้วก็ หญิงสองคนนั้นก็ยืนนบีมูซาด้วยความเหนื่อยล้านะ แต่อดใจไม่ได้ที่จะถามหญิงสองท่านนะว่าเอ๊ะ มาทำอะไรที่นี่ ใช่ไหมครับผมกับฝูงแกะ หญิงสองท่านนั้นบอกว่าอ๋อ พวกเราสองคนเนี่ยมารอบรรดาผู้คนมารวมตัวกันในช่วงเย็น พร้อมกับบรรดาฝูงแกะฝูงแพะเนี่ยอูฐเพื่อที่จะยกฝา บ่อน้ำนะครับแล้วก็จะตักน้ำเนี่ยให้กับ ให้กับสัตว์เลี้ยงฝูงแกะทั้งหลายเนี่ยได้ดื่ม จากนั้นพวกเราถึงจะกลับบ้านได้นบีมูซาด้วยความที่ เห็นแล้วก็เอ็นดูก็ได้ยกฝา ของบ่อเหล่านั้น ทำให้หญิงสองท่านเนี่ยสามารถตักน้ำแล้วก็ให้ฝูงแกะได้ดื่มจนอิ่มแล้วก็กลับไปที่บ้านของ ท่านทั้งสอง หลังจากที่นบีมูซาได้ช่วยเหลือแล้วนะครับนบีมูซาก็กลับมาที่ กลับมาที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง นะครับบางสายกันว่าใต้ต้นอินทผลัมบ้างอันนั้นไม่สำคัญสำคัญที่สุดคือ อะไรคือความรู้สึกและโมเมนต์ณวินาทีนั้นของนบีมูซา ท่ามกลางที่ตัวเองเหนื่อยล้าตัวเต็มไปด้วยฝุ่น นะครับเสื้อขาดรองเท้าขาด ไกลมากเลยนะครับ มานั่งอยู่ใต้ต้นไม้และพูดว่า รำพันกับอัลลอฮ์ดุอาต่ออัลลอฮ์ ร็อบบิอินนีลิมาอันซันตะอิลัยยะมินค็อยรินฟะกีร โอ้โหทุกคนฮะ ดุอามันมันสวยงามมากๆเลยคือร็อบบิอินนี ลิมาอันซันตะอิลัยยะมินค็อยรินฟะกีรโอ้อัลลอฮ์อะไรก็ตามแต่ที่เป็นความสวยงาม ฉัน พึ่งใคร่ขอพระองค์จากสิ่งนั้นมากๆเลยอะไรก็ตามแต่ที่เป็นความสวยงาม ฟะกีรฉันต้องการมันเหลือเกิน อารมณ์ประมาณว่าพระองค์นบีมูซามืดแปดด้านเหมือนเรายอลอยังไงก็ได้ให้เคลียร์ปัญหาไม่รู้คือไม่คือมองไม่เห็นทิศทางการเดินของชีวิตนะ ณวินาทีนั้นครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณหมดไฟหมดพลังคุณคุณอ่านดุอาบทนี้เลยซึ่ง มันมันเป็นดุอาอันทรงพลังมากๆหลายๆครั้งที่เราเดินทางเรามาประยุกต์ใช้ในชีวิตเนาะเราเดินทางเราแวะปั๊มเราแวะละหมาดเราไปกรุงเทพเราขึ้นเครื่องบินเราลงที่สนามบินเราเดินเราเหนื่อยเราลากเท้า เรามีความรู้สึกเฮ้ย มันเหนื่อยเหลือเกินจะเอายังไงกับชีวิตหรือเรากำลังมีภารกิจอะไรให้เรานึกว่า เฮ้ยเราต้องขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์แล้วก็ขอความสวยงามความสวยงามจากอัลลอฮ์ร็อบบิอินนีลิมาอันซันตะอิลัยยะมินคอยรินฟะกีรนำไปใช้ดูนะครับดูอาบทนี้อินชาอัลลอฮ์เราจะตอบรับดูอาของคุณถ้าเกิดว่าคุณสนใจ เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาแบบนี้นะครับผมมีจัดสัมมนาแบบออนไลน์ทางกลุ่ม ไลน์ นะครับเราจะเรียนแบบวิดีโอคอลวันเสาร์ที่ห้าที่จะถึงนี้เราจะเรียนกันตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงหกโมงเย็นซึ่งหกชั่วโมงผมจะสอนถึงวิธีการในเรื่องของปรับโลกภายในที่จะทำให้เราปลดหนี้สินได้อย่างไร และก็สอนเกี่ยวกับวิชาทางการเงินความรู้ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถต่อยอดธุรกิจได้แล้วก็ทำให้เรามีรายได้แบบ passive income ได้อย่างไรได้เจอกันในสัมมนานะครับ ขอบคุณครับ